เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ สัปดาห์ที่ สิบสอง ใกล้จะมาแล้วนะเพื่อนๆนะก็มานะครับคืนนี้เนาะห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มหนึ่งนาทีเป็นต้นไปนะสำหรับสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับมีตัวน่าเลือกมากๆนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าตัวไหนน่าเลือกแล้วก็ไปใช้คอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับการกดไลค์ของเพื่อนๆเนี่ยถ้ากดเยอะนะครับ YouTube จะเปิดการมองเห็นเนาะจะทำให้คลิปนะครับหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆของเราเนี่ยนะครับมองเห็นในช่องเอ่อ YouTube มากขึ้นนะยังไงก็ฝากกันกดฝากกันคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ สิบสอง นะตัวแรกที่ผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับมาแจกกี่รอบกลับมาแจกกี่ทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะสำหรับจักรแสงหรือนักระบำกงจักรนะครับตัวนี้ดียังไงเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะแล้วก็นะครับต้องบอกเลยว่า เป็นตัวที่ เอาไปลงนะครับใครที่ยังไม่มีทีมฟาร์มมังกรดีๆเนี่ยนะน้องเดวาเนี่ยตอบโจทย์เลยนะนะครับเพราะว่าลงเนี่ยฟาร์มมังกรเนาะกับจากบูมนะฮะกับบูมน้ำเนี่ย ไม่เกินหนึ่งนาทีนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดใคร rune ที่อาจจะยังไม่แน่นเนี่ยนะก็อาจจะหนึ่งนาทีนิดๆนะครับตัวนี้ดียังไงเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับ skill หนึ่งก็โจมตีสองครั้งเนาะยิ่ง เอช พี ต่ำลงนะครับยิ่งสร้างความเสียหายได้มากขึ้นนะครับนอกจากนี้ถ้าเกิดว่ามีบูมแมลงอยู่ในทีมก็จะไปตีด้วยกันนะครับอัพเต็ม damage แรงขึ้นเนาะ ถ้าสองเนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับด้วยชาคำนะก็อาวุธที่น้องถือนี่แหละหรือกงจักรนี่แหละนะครับก็โจมตีสองครั้งนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมึนงงเป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะ skill นะครับเป็น skill เดียวกับน้องจักรไฟเลยแต่ว่าจักรไฟเนี่ย passive เขามีเกราะแตกนะครับอ่าน้องก็เลยได้เกราะแตกแต่ตัวเนี้ยนะครับ เอ่อ passive คนละอย่างกับจักรไฟเนาะก็คือตีเหมือนกันนะแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันอาจจะต่างกันนิดนึงนะอัพเต็มนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไปอีกสิบก็มีโอกาสถึงนะครับ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown เหลือแค่สาม turn นะครับ skill ติดตัวนะเพื่อนๆนะ skill ติดตัวนี่ถือว่าโอเคเลยนะทุกครั้งที่โจมตีจะสร้างความเสียหายนะครับเพิ่มเติมตามสัดส่วน max เอช พี ของศัตรูยิ่งตัวไหนนะที่นะครับ เลือดเยอะเนี่ยก็ยิ่งโดน damage แรงขึ้นเพราะว่ามันสร้าง เอช พี นะครับแรงตาม damage เอ่อแรงตาม เอช พี ของศัตรูนะก็พวก golem นะพวกมังกรเนี่ยนะครับก็จะโดนหนักเลยเพราะว่าเลือดเยอะหรือว่า Necropolis นะครับและมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องหนึ่ง turn ก็คือติดพิษนั่นเองนะครับทำให้ เคลียร์ wave ได้ค่อนข้างไวด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามีในเรื่องของการติดพิษด้วยนะครับหากโจมตีร่วมกับบูมแมลงนะครับการโจมตีของบูมแมลงก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วน max เอช พี ด้วยเช่นกันก็ทำให้นะครับบูมแมลงเนี่ยตีแรงตาม max เอช พี ด้วยนะครับ passive นี้นะก็เลยเก่งมากนะครับเก่งมากใน การใช้งานนะครับอ่ะ Leader Skill เพิ่มความเร็วให้กับ monster ในทีม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า แจ่มเลยนะครับผมนะตัวนี้คือดีมากนะครับเรียกว่า the best เลยใครที่นะครับเล็งอยู่แล้วก็ยังไม่มีทีมลงมังกรดีๆนะนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็กำลังทีมฟาร์มมังกรเนี่ยผมว่ายังไงต้องน้องนะเดี๋ยวมาทำทีมลงดันให้นะเพื่อนๆนะแล้วก็นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีแล้วนะ ก็ยังเลือกที่จะไปอัพ skill จากแสง หรือไปอัพ skill จากไฟนะครับไว้เล่นได้เพราะว่าตัวพวกนี้ไม่มีให้ fill เนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของธาตุมืดเนาะธาตุมืดนี่ถามว่าเก่งไหมนะ อิซาเบลนะครับใครที่อยากได้ damage เป้าเดี่ยวแรงๆนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าเก่งมากนะครับแรงมากนะฮะ skill ที่หนึ่งก็เป็นการมองหาจุดอ่อนเพื่อโจมตีนะครับศัตรูเนาะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดเกราะแตกสอง turn นะครับอัพเต็ม damage เพิ่มขึ้นแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้มีโอกาสถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ skill สองเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็อัตราขีนะครับสอง turn เนาะหาก เอ่อแล้วก็นะครับเพิ่มเสร็จปุ๊บเหมือนการ buff ให้ตัวเองนะ buff ดาบ buff คีแล้วจะได้ turn เพิ่มนะครับแล้วก็ cooldown แค่สาม turn เท่านั้นเนาะ skill ultimate นะครับสร้างความเสียหายนะแก่เป้าหมายนะครับแล้วก็หากศัตรูตาย นะครับจะได้รับนะฮะ turn ทันทีเนาะก็คือถ้าเกิดฆ่าใครได้ก็จะได้ turn ต่อนั่นเองเนาะ เอ่อขณะ ขณะนะครับ skill นี้อยู่ในช่วง cooldown เนาะความเสียหายที่ทำได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศัตรูตายนะครับศัตรูหรือพรรคพวกตายนะก็จะได้ใช้ skill นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่มีใครตายเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่ดีเลย ที่เล่นนะที่ค่อนข้างน่าเล่นก็ Guild War Sig War นะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ Leader Skill เพิ่มความเร็วในทีม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าแจ่มเลย Guild War Sig War ไปลีกได้นะครับอ่ะ อาจจะแสงมืดนะที่น่าเลือกเนาะ ถ้าเกิดใครที่มีแสงมืดอยู่แล้วเนี่ยบางทีก็ยังเรียกไปอัพ skill ได้นะเออผมว่ามองว่ามันค่อนข้างดีนะตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับอ่ะต่อมาเนาะเหลืออีกสามตัวด้วยกันนะครับ เอ่อถ้าไม่ไม่เลือกแสงมืดนะบางคนบอกพี่ผมไม่อยากได้แสงมืดผมมีหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจะเอาธาตุปกติไปอัพ skill คุ้มไหมนะครับก็ต้องเรียนว่า นักสู้นีโอสโตนะธาตุเก่งๆที่คนใช้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นธาตุแสงเนาะธาตุนี้ก็จะเป็นโอบิกนะเออโอบิกโอบิกไฟนะเพราะว่าพี่โอบิกของเรานะเคยแต่ง costume ตัวนี้นะคอสเพย์ตัวนี้นะครับเออแบบเรียกว่าค่อนข้างเท่เลยแต่งมาเหมือนเลยนะนะครับ ก็จะมีเนาะในส่วนของ กุ้ยไฟเนี่ยนะครับบอกเลยว่า จริงๆมันก็คือนักสู้แหละแต่คนชอบเรียกว่ากุยนะว่าผมถือมีดนะแต่งตัวคล้ายๆกุย อะไรประมาณนี้นะตัวนี้ก็เป็น damage นะครับ damage ที่ดีเวลาไปเจอธาตุลมใส่ rune ดูดเลือดเนาะนะครับแกว่งมีดสองครั้งแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนาะ นะครับ ถ้าสองก็เป็นเพิ่มคีนะเป็นเวลาสอง turn แล้วก็โจมตีศัตรูอย่างรุนแรงนะครับนอกนี้ก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วก็ skill ติดตัวยิ่ง เอช พี ของเราลดลงนะครับความเสียหายที่ทำได้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้นะค่อนข้างใช้ rune ดูดเลือดได้ค่อนข้างดีนะตีแบบเลือดเต็มแล้วก็เล่นได้ตลอดนะเลือดลดมาก็ตีฮิวตัวเองเนาะนะครับหากติดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับความเสียหายที่ได้รับจะลดลง ยี่สิบ นะครับแล้วก็ leader skill เพิ่มพลังโจมตีใน arena สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เล่นกิลได้เนาะแต่ว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเจอน้องเท่าไหร่แล้วนะนะครับ ตัวต่อไปนะเพื่อนๆนะสี่ดาวอีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำถามว่าเก่งไหมธาตุน้ำเนี่ย skill จะค่อนข้างดีนะตรงที่เป็นในส่วนของ skill passive ใครที่ลงหอน่าจะเจอบ่อยนะครับปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมดนะครับก็คือลบ remove effect แดงทั้งหมดนะฮะให้กับพวกทุกตัวแล้วก็มอบนะครับเป็น buff ทนทานหนึ่ง turn นะก็คือการตายนั่นเองเนาะ นะถ้าโดนไปเลือดเหลือหนึ่งก็ไม่ตายเหลือศูนย์มันมันจะไม่เหลือศูนย์นะมันจะเหลือหนึ่งนะแล้วก็ไม่ตายเนาะนะครับคล้ายๆกับอีฟิตน้ำเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีภูมิคุ้มกันนะครับ buff ปีกเนาะแล้วก็ฟื้นฟูเป็นเวลาสอง turn นะครับอัพเต็ม cooldown สี่ turn เอาไป tank นะฮะเอาไปแทงเราก็ไปล้าง buff ใน skill war ซีวอลได้บ้านสี่ดาวเนาะ ถ้าอื่นไม่มีอะไรมากครับนะครับ เนี่ยทำถึกๆนะเป็นตัวแทงได้นะครับแล้วก็ถ้าลมเนาะถ้าลมก็จะเป็น Phantom ลมนะครับ Phantom Phantom ลมเนี่ยปัจจุบันนะครับ damage มันเบานะถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยนะครับมันเป็น monster เก่าละนะฮะมันจะได้ป่วนตรง skill สามเนี่ย skill damage เนาะก็คือตีสามครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้มันงงนะครับอืมก็อัพเต็ม เอ่อเหลือ cooldown แค่สี่ turn แล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังบวกไปยี่สิบนะครับก็ทำให้ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ยผมว่าณปัจจุบันนะ patch ปัจจุบันถ้าเกิดคุณจะไปเล่น buff ดาบเกาะแตกเนี่ยไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับเออ น้องจูเลียนก็เลยแบบว่า skill ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็น monster ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับเรียกว่าอยู่กับเกมมาตั้งแต่แรกๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเมื่อเก้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเปิดมาตัวนี้ถือว่า the best เลยนะเออแต่ตอนนี้มันมันเก่าแล้วเนาะแล้วก็ skill เนี่ยไม่มีการได้ปรับอะไรมากมายเลยครับ ความเก่งก็เลยอยู่ประมาณเท่านั้นเนาะนะครับโดยสรุปนะสัปดาห์ที่สิบสองนะครับตัวแรกนะครับถ้าเกิดไม่มีเลยนะครับเลือกนักระบำกงจักรก่อนเลยถ้าแสงถ้ามีท่าแสงแล้วก็ไปมือสังหารมืดได้นะครับหรือนะครับถ้ามีทั้งแสงทั้งมืด ก็เลือกนะครับที่จะเอาไป up skill ได้ทั้งคู่เลยนะครับหรือใครอยากเลือกตัวไหนก็ อันเนี้ยแล้วแต่เลยนะครับ หลักๆก็อยากได้ทีมฟาร์มนะอยากได้ทีมลง Necro นะครับอยากได้ทีมลงมังกรก็จากแสงอยากได้ทีมตี Guild War Siege War ก็เอ่อ assassin มืดนะประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกในค่ำคืนนี้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ